ประวัติเรียวเมนสุคุนะและความสามารถของสุคุนะที่คุณอาจจะยังไม่รู้มีอะไรกันบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลย
その目に映る全ての輝きも涙。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่องใหม่ที่ชื่อว่า Gyaza นั่นเอง และในวันนี้ที่ผมจะมานำเสนอก็คือ ประวัติและความสามารถของเรียวเมนสุคุนะ หากใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับฟังกันเลยเรียวเมนสุคุนะ หรือว่าสุคุนะเนี่ยเป็นราชาแห่งคำสาปในตำนานก็ว่าได้เลย ซึ่งต้องบอกเลยว่าในอดีตเนี่ยสุคุนะไม่ได้เป็นคำสาปตั้งแต่แรกนะครับเมื่อสมัย 1,000 ปีก่อนเนี่ยว่ากันว่าเป็นยุคทองของผู้ใช้อาคมสุคุนะซึ่งเคยเป็นมนุษย์มาก่อนเนี่ยและคาดว่าเขาน่าจะเป็นผู้ใช้อาคมที่เก่งกาจมากในยุคนั้นเองสุคุนะก็ถูกผู้ใช้อาคมที่แข็งแกร่งรวมพลังกันและสามารถจัดการสุคุนะลงได้หลังจากที่สุคุนะได้ตายไปแล้วหลายผู้ใช้อาคมก็พยายามที่จะทำลายร่างของสุคุนะแต่ไม่สามารถทำลายร่างกายทั้งหมดได้จึงยังหลงเหลือชิ้นส่วนของร่างกายที่ยังไม่สามารถเน่าสลายได้นั่นก็คือนิ้วทั้งหมด 20 นิ้วนั่นเองซึ่ง 20 นิ้วเนี่ยไม่ใช่นิ้วมืออีก 10 นิ้วและนิ้วเท้าอีก 10 นิ้วนะแต่รูปร่างของสุคุนะแล้วจริงๆมีทั้งหมด 4 แขน 2 ใบหน้านี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงมี 20 นิ้วนั่นเอง ซึ่งไอ้นิ้วของสุคุนะเนี่ยก็ใช่ว่าจะสามารถทำลายลงได้นะครับ จนมันกลายมาเป็นตำนานวัตถุต้องคำสาประดับพิเศษ และเมื่อยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่เนี่ยความแข็งแกร่งของวัตถุต้องคำสาปก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งปัจจุบันก็คืออิตาโดริเนี่ยก็กลืนวัตถุต้องสาปจนกลายเป็นร่างสถิตของเรียวเมนสุคุนะนั่นเองครับโดยลักษณะส่วนตัวของสุคุนะแล้วเนี่ยเป็นคนที่หยิ่งผยอง โหดเหี้ยมและไร้ความปราณี จะเรียกว่าซาดิสก็ได้นะครับ เพราะว่าพี่แกเนี่ยชอบดูความทุกข์ทรมานของคนอื่นมากๆเลย แม้กระทั่งตอนที่อิตาโดรินะครับที่พยายามจะขอร้องให้สุคุนะให้ช่วยจุนเปกลับมาอยู่ในสภาพของมนุษย์เหมือนเดิม แต่สุคุนะกลับปฏิเสธการช่วยเหลือ ไม่หนำซ้ำก็ยังคิดสนุกและซ้ำเติมอิตาโดริอีกต่างหาก เรียกได้ว่าซาดิสตัวพ่อเลยนะครับพี่แกเนี่ย และหากจะทำตัวโหดเหี้ยมหรือซาดิสก็ไม่แปลกนะครับ เพราะว่าแกเป็นถึงราชาแห่งคำสาปเลยทีเดียวทีนี้เรามาดูความสามารถพิเศษของสุคุนะกันบ้างนะครับ ความสามารถขั้นพื้นฐานเลยเนี่ยที่คำสาประดับพิเศษควรจะมีเลยก็คือคำสาปย้อนกลับนะครับ หรือก็คือการฟื้นฟูร่างกายตัวเองให้กลับมาอยู่สภาพปกตินั่นเอง แต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าระดับความสามารถของคำสาปเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น 5 ระดับด้วยกัน เรามาเปรียบเทียบระดับแรกตั้งแต่ความกากไปยังความโหดกันเลยดีกว่า ระดับที่ต่ำที่สุดของคำสาปก็คือระดับที่ 4 นะครับ เป็นระดับเหมือนปกติเหมือนมนุษย์เลย แค่ใช้ไม้ฟาดเนี่ยมนุษย์ก็สามารถจัดการได้แล้วต่อมาก็คือระดับ 3 เป็นระดับที่ไม้เริ่มจะเอาไม่อยู่แล้วนะครับ ต้องใช้ปืนพกเท่านั้นถึงจะมีโอกาสชนะ ต่อมาจากระดับ 3 ก็คือระดับที่2นะ ต้องใช้ปืนลูกซองเท่านั้นถึงจะพอมีโอกาสชนะบ้างนะ แค่พอมีโอกาสชนะนะ ไม่ได้หมายความว่าปืนลูกซองจะเอาอยู่นะ แล้วก็ระดับที่1นะครับ เป็นระดับที่ต่อสู้ยากมาก ขนาดรถถังยิงเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะชนะได้หรือเปล่า และสุดท้ายนะครับที่กำลังพูดถึงอยู่ก็คือระดับพิเศษนั่นเองนะครับ อันนี้คนปกติไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ เตรียมสวดมนต์รอความตายได้เลยแต่ถึงอย่างนั้นแล้วเมื่อเทียบกับคำสาประดับพิเศษตัวอื่นๆกับสุคุนะแล้วเนี่ยถือว่าสุคุนะห่างชั้นจากระดับพิเศษมาก คือถ้าอย่างฮานามิ หรือมาฮิโตะหรือว่าโจโกะเนี่ยที่ถูกเรียกว่าระดับพิเศษได้เนี่ยสุคุนะเนี่ยก็ควรจะเรียกว่าพิเศษไข่ดาวเลยเพราะว่าสุคุนะเนี่ยสามารถกำจัดพวกนี้ได้อย่างง่ายดายความสามารถต่อมาของสุคุนะนะครับก็คือความสามารถในการเฉือนหรือว่าผ่าทุกสิ่งออกจากกันนะครับโดยตอนนี้แค่สุคุนะใช้ฝ่ามือตวัดกับอากาศเนี่ยก็สามารถฟันศัตรูที่อยู่ระยะไกลได้อย่างสบายๆเลยนะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่เห็นอาวุธคำสาปของสุคุนะเลยซึ่งแค่นี้ก็นับว่าอภิมหาโหดจะแย่อยู่แล้วนะและไม่แน่ใจว่าในภายภาคหน้าเนี่ยสุคุนะอาจจะมีศัตรูที่เก่งกาจจนอาจจะต้องได้ใช้อาวุธประจำตัวของสุคุนะก็ได้นะครับความสามารถพิเศษต่อมาของสุคุนะนะครับก็คือการควบคุมเปลวไฟนั่นเองซึ่งในตอนที่สุคุนะเนี่ยได้สู้กับโจโกะหนึ่งในคำสาประดับพิเศษสุคุนะก็ได้แสดงพลังอีกอย่างหนึ่งขึ้นมานั่นคือสุคุนะเนี่ยสามารถควบคุมไฟได้เหมือนกับโจโกะเลยครับซึ่งตอนนั้นเองโจโกะก็อึ้งในความสามารถของสุคุนะเช่นกันแค่ความสามารถเดียวก็โหดจะแย่อยู่แล้วนะยังสามารถควบคุมไฟได้อีกพี่แกจะโหดไปถึงไหนเนี่ยและความสามารถสุดท้ายของสุคุนะที่แสดงออกมานะครับนั่นคือฟุกามะมิซูชิหรือที่ชาวผู้ใช้อาคมที่เรียกกันว่าการขยายเขตแดนนั่นเองการขยายเขตแดนก็คือการใช้อาคมสนามรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งจะสามารถทำให้ผู้ใช้นั้นเนี่ยได้เปรียบมากในการต่อสู้โดยฟุคามะมิซูชิของสุคุนะนั้นจะมีรูปร่างเหมือนกับศาลเจ้าที่มีป่าปีศาจขนาดมหึมาอยู่ด้านในโดยความสามารถของการขยายเขตแดนนี้ก็คือการฟันทุกอย่างที่อยู่ในอาณาเขตยกเว้นสุคุนะซึ่งภายในอาณาเขตก็จะโดนการฟันไม่มีที่สิ้นสุดจนกว่าสุคุนะจะเลิกใช้การขยายเขตแดนนั่นเองครับซึ่งระยะที่สุคุนะทำได้สูงสุดตอนนี้ก็คือ200 เมตรเลยนะจะเทพไปไหนเนี่ยแต่กระนั้นแล้วสุคุนะก็สามารถจำกัดพื้นที่ให้แคบลงได้นะครับอย่างตอนที่สุคุนะกำลังสู้กับมาโฮรากะที่ตอนนั้นเองสุคุนะก็รู้ว่าฟูจิกุโระนั้นอยู่ไม่ไกลจากที่ตำแหน่งเขาอยู่นะครับจึงปรับระยะขอบเขตให้แคบลงกว่าเดิมได้อีกด้วยทีนี้เรามาลองฟังเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยตามตำนานจริงๆของสุคุนะกันบ้างนะครับเรียวเมนสุคุนะเนี่ยเป็นตำนานโยไคเป็นที่พูดถึงกันในเมืองฮิดะประเทศญี่ปุ่นโดยที่คาดกันว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากสมัยราชวงศ์นินโตคุสุคุนะนั้นมีหน้าอยู่2หน้าโดยอีกหน้าหนึ่งเนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะครับโดยตำนานได้เล่าไว้ว่าสุคุนะเนี่ยจะมีทั้งหมดแขนทั้งหมด4ข้างและขาอีก4ข้างโดยแต่ละข้างนั้นจะอยู่ด้านหน้าและอยู่ด้านหลังความสูงของสุคุนะนั้นแล้วแต่ตำนานครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยก็ยังถือว่าสูงใหญ่กว่าความสูงเฉลี่ยของคนญี่ปุ่นในยุคนั้นอยู่ดีโดยสุคุนะนั้นจะใช้อาวุธเป็นดาบและธนูนะครับและถ้าหากเราอ้างอิงควบคู่ไปกับเกม Nioh 2 นะครับที่มีสุคุนะเป็น last boss แล้วเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าฝั่งหนึ่งของสุคุนะเนี่ยจะถือดาบกับขวานและอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะถือคันธนูเอาไว้นะครับซึ่งเราก็ได้เห็นสุคุนะที่ใช้ธนูไฟมาแล้วตอนที่สู้กับโจโกะโดยสุคุนะนั้นก็ถือว่ามีความเร็วและความแข็งแกร่งในระดับที่เหนือมนุษย์มาก มีรูปปั้นขุนศึกอยู่ที่วัดเซนโคจิในเมืองทาคายามะจังหวัดกิฟู โดยรูปปั้นนั้นมีใบหน้า2ใบหน้าที่อยู่ด้านหน้าและด้านหลัง ในขณะที่อีกรูปปั้นหนึ่งเนี่ยที่อยู่ในวัดเดียวกันนั้นมีใบหน้าอยู่2หน้าเหมือนกัน โดยจะมีหน้ายิ้มและหน้าโกรธอยู่ตรงหัวไหล่ ซึ่งในภายภาคหน้าเนี่ยผมคิดว่าอาจารย์เกเงะเนี่ยจะเอาตำนานของสุคุนะนั้นมาเป็นตัวดำเนินเรื่องหลักของการ์ตูนเรื่องนี้ โดยรูปปั้น2รูปใบหน้าเนี่ยที่มีทั้งหน้าโกรธและหน้ายิ้มใจดีเนี่ยอาจจะมาเป็นนิสัยของสุคุนะก็เป็นได้นะครับที่มีความไม่แน่นอนและคาดเดาไม่ได้ เดี๋ยวอาจจะดีเดี๋ยวอาจจะร้าย ซึ่งสุคุนะเองเนี่ยก็อาจจะเป็นเทพเป็นกึ่งเทพ หรือว่าเป็นเทพมารหรือว่าเป็นคนทรงเจ้าก็เป็นได้นะครับจากความสามารถในการกางอาณาเขตของสุคุนะแล้วเนี่ยเหมือนมันจะเป็นศาลเจ้าใช่ไหมแสดงว่าอาจจะเคยถูกคนในสมัยก่อนเคารพบูชาก็ได้นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างกับประวัติและความสามารถของสุคุนะถ้าหากใครมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมหรืออยากจะเสริมเรื่องของพลังสุคุนะเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหากใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ Gyaza ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ